ขอชื่นชมเลย คุณเป็นคนที่ ใจสู้ คุณแบกรับภาระเยอะ คุณแบกรับความคาดหวัง ความกดดันทุกสิ่งทุกอย่างมาค่อนข้างมากทีเดียว แล้วคุณก็พยายามที่จะสู้กับมันเต็มที่ด้วย คุณสู้ คุณลุย คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่นมาโดยตลอด โดยที่บางครั้งบางที คุณก็ไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยด้วยซ้ำอ่ะ คุณเป็นคนดีมากๆนะ ต้องบอกเลยนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณก็คือว่าที่ผ่านมาคุณทำดีมากเลยเว้ย คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างมาอย่างดีที่สุดแล้วด้วย เพราะนั้นแล้วไม่ต้องบ่นกล่นด่า ไม่ต้องกดดันตัวเองใดๆทั้งสิ้นเลย ที่ผ่านมาคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้ว คุณเหนื่อยมากนะเว้ยที่ผ่านมา คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่ คุณแบกรับหลายเรื่องหลายราวมาอย่างเต็มความสามารถแล้ว คุณเหนื่อยโคตรๆเลย แต่คุณก็ยังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ดีที่สุด คุณทำดีที่สุดแล้วนะ ที่ผ่านมาไม่มีอะไรที่คุณจะต้องเสียใจเลย แล้วไม่มีอะไรที่คุณจะต้องมานั่งบ่นกล่นด่าหรือต่อว่าตัวเองเลย คุณทำดีที่สุดมาตลอด คุณตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่มาโดยตลอด สิ่งที่คุณควรจะทำตอนนี้คือคุณต้องขอบคุณตัวเอง คุณต้องชื่นชมตัวเอง เพราะคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่และดีที่สุด โอบกอดตัวเองให้มากนะ ยิ้มและขอบคุณตัวเองให้มากๆ ในขณะที่บางครั้งบางทีคนทั้งโลกหรือใครก็แล้วแต่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอ่ะ คุณต้องให้กำลังใจตัวเองนะ เพราะคนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไร ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยล้าขนาดไหน แล้วเขาก็พยายามที่จะสู้ที่จะลุยกับทุกสิ่งทุกอย่างมาโดยตลอด เหนื่อยสายตัวแทบขาด เจอกับเรื่องราวที่ทำให้ปวดหัว ทำให้เสียใจก็ตั้งมากมาย แต่คนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอก็คือตัวคุณ เพราะฉะนั้น โอบกอดตัวเองนะ ขอบคุณตัวเองซะ ชื่นชมตัวเองหน่อย อ่อนโยนกับตัวเองหน่อย โอบกอดตัวเองให้มาก เรื่องราวอะไรต่างๆที่คุณผ่านมาที่มันอาจจะไม่เป็นไปดังใจหรือเจออะไรที่มันทำให้คุณทุกข์ทำให้คุณรู้สึกเสียใจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่าคุณจะผ่านไปได้แน่นอน แล้วคนแบบคุณเนี่ย ควรค่าที่จะได้เจอสิ่งดีๆซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้คุณจะได้เจอสิ่งดีๆอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้โอบกอดตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยว่าคุณจะได้เจอสิ่งดีๆได้เจออะไรดีๆอย่างแน่นอน ใครที่คิดไม่ดีกับคุณใครที่ทำร้ายคุณใครที่ทำอะไร ให้คุณเสียใจหรือทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ต้องบอกเลย กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ทำอะไรก็ได้รับผลอย่างนั้น ตัวคุณทำดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว คุณไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจเลย คนที่ทำให้คุณเสียใจต่างหากที่เขาจะต้องเสียใจ ที่มาทำให้คนดีๆอย่างคุณต้องเสียใจ เนาะใครรับทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะและหมอขอเป็นกำลังใจให้กับคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ เพราะไม่ว่าคุณจะ เหลือใครกี่คนหรือไม่เหลือใครหรือไม่มีใครอะไรยังไงก็แล้วแต่ อย่างน้อยที่สุดคุณมีตัวคุณเอง ที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอและอย่างน้อยที่สุดคุณมีแม่หมออั้มธรรมธาโร่คนนี้ที่เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ